ทิ่มไปแล้วเลือดมันออกแล้วมันเจ็บอะ
อ๋อเหรออุ้ยตายแล้ว
แล้วมันใส่ต่างหูไม่ได้แล้วหูมันโล่งอะ
แล้วไอ้นี่โอเคยังหรือว่าเธอต้องใส่เธอต้องไปหาใส่ไหมนะ หูน้องเป็นนี่ต้องใส่ไหม
จริงมันไม่มีแล้วอะเลือดมันออกใช่หนูไม่มีแบบเป็นเอียแบบ
ไม่มีแล้ว อ๋อเป็นเกียร์เขาต้องเอาเป็นแบบนี้เลย
โล่งเนาะ
เกิดเหตุ
มันก็จะโล่งหน่อย
นิดนึง เกิดเหตุนิดนึงอ่ะ
เกิดเหตุนิดนึง
ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปแต่สวยฉ่ำเวอร์วันนี้
ได้ไหมคะลุคนี้ก็คือ้ให้พี่ๆช่วยกันในไลฟ์สดว่าจะเลือกชุดสีส้มหรือสีแดงพี่ๆเขาเลือกสีส้ม
ได เพราะ
เพราะว่ามันขับผิวมากกว่า
อ๋อโอเค
แล้วพี่ๆก็บอกว่าหน้าต้องแต่งเยอะกว่านี้หนูก็เลยติดขนตาล่างเพิ่มเลยได้มาได้มา
อ๋อเออใช่ นี่เลยกระพือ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 ฟ้ามน <laughs> เออแต่อ่ะเข้ากองวันแรกน้ำจ๋าความรู้สึกหน่อย
สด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  ดีใจได้เจอเพื่อนๆแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
มันตรงบริบทเราตรงที่บอสบอกว่าให้ขายของตลอดก็เลยรู้สึกว่าเออหนูเป็นคนชอบขายของอยู่แล้ว
อืม อืมแล้วเห็นเพื่อนๆแล้ววันนี้เป็นไงได้รวมกันแต่ละคนสวยออร่าพุ่งปังรวมถึงน้ำด้วย
สวยเพื่อนๆสวยกันหมดเลยชุดเชิ้ตอะไรก็คือแบบแต่งกันดีอะสวยชอบดูคนสวยๆอยู่แล้วไง
เออ เอออะไรที่เราต้องเพิ่มต้องอะไรไหมในการแบบเข้ากองต้องพัฒนาเพิ่ม skill อะไรไหม
อาจจะเรื่องการเดินการฝึกการพูดอะไรอย่างนี้
อืม จ้ะ เออแล้วตอนนี้ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก
พร้อมสุดค่ะก็คือหนูจะทำ
อืม
ทุกๆวันให้มันแบบว่าดีที่สุด
อืมแล้วเราจับห้องได้นอนกับใครอ่ะ
หนูจ่าย100,000แล้วก็เลือกรูเมทเป็นอยุธยาค่ะ
อ๋อ อ๋อเลือกเป็นเพราะอะไรเขาถึงเราถึงเลือกอยุธยา
เพราะว่าคือคุยกันแล้วรู้เรื่อง
เขาจะ
โอเคหนูต้องไปแล้วนะสวัสดีค่ะฝากด้อมนะฟี่ต้องมีมงด้วยนะคะเพราะว่ามีแจกวันที่5สิงหานี้แจกบัตรเข้างานฟรีค่ะ100ใบ
อ๋อ เอาฝากหน่อยฝากเชียร์ อ่า อ่าโอเคโอเค